สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรายเดือนของชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคม โดยจากคลิปภาพรวมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เหตุการณ์หรือบทเรียนที่จะมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็น เจ็ดเหรียญนั่นเองนะครับ หากตรงนี้นะครับใครยังไม่ได้ไปดูนะครับ คลิปภาพรวมทั้งปีก็สามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับ เดือนมกราคมไพ่ขึ้นเป็น ไพ่เจ็ดเหรียญนะครับบ่งบอกว่าชาวราศีสิงห์นะครับสถานการณ์ในเดือนนี้คือความนิ่งนะครับความนิ่งคืออาวุธนะคุณจะพบช่วงเวลาแห่งการรอคอยนะครับสิ่งที่คุณทุ่มเทจะค่อยๆเริ่มเห็นนะเออเห็นเด่นชัดมากขึ้นเหมือนแบบ ออกดอกออกผลอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่อย่างช้าๆแต่ว่ามีความมั่นคงนะแต่ไม่รวดเร็วแบบทันใจขนาดนั้นนะแต่เป็นเรื่องของความที่คุณต้องหมั่นสังเกตเฝ้ามองเฝ้าดูจังหวะที่เหมาะสมนะครับบททดสอบที่คุณจะต้องเผชิญหน้าในเดือนนี้นั่นก็คือในเรื่องของการประเมินความคุ้มค่านะครับความอดทนอดกลั้นคุณเห็นว่ามันช้าเหลือเกินแต่ไม่ใช่ล้มละล้มเลิกกลางคันเลยก็ไม่ใช่นะต้องการอยู่ที่การรอคอยของตัวคุณด้วยนะครับ keyword สำคัญนะหรือคำแนะนำในเดือนนี้ มันเป็นเรื่องของการทบทวนสิ่งที่คุณทำมาตั้งแต่ในอดีตหากมีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ควรจะปรุงปรับปรุงเนี่ยแก้ไขเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยไม่ต้องกลับมาแก้ไขปัญหาเดิมๆนะเพื่อจะเสริมพลังงานเสริมความ สำเร็จให้กับตัวคุณในเดือนมกราคมนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับเราพอจะเห็นภาพเหตุการณ์เนี่ยคร่าวๆทั้งหมดในเดือนมกราคมนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกภาพรวมดีกว่านะว่ารายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรักนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินโชคลาภสุขภาพในเดือนเอ่อมกราคมนี้ของชาวราศีสิงห์เนี่ย จะเป็นอย่างไรนะจะโดดเด่น อย่างไรบ้างนะโดยผมจะดูในรูปแบบจักรราศีทั้งหมดสิบสองใบด้วยกันนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับชาวราศีสิงห์นะตั้งจิตตั้งใจตั้งสมาธิไปพร้อมๆกับการสับไพ่นะครับ ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งตนุไพ่ขึ้นเป็นไพ่เดอะซัน ตำแหน่งที่สองนะครับตำแหน่งกรุมพระไพ่ขึ้นเป็นไพ่เด็กถือถ้วย ตำแหน่งที่สามนะครับตำแหน่ง สหัชชะไพ่ขึ้นเป็นไพ่ The Devil ตำแหน่งที่สี่นะครับตำแหน่งพันธุไพ่ขึ้นเป็นไพ่สามเหรียญ ตำแหน่งที่ห้านะครับตำแหน่งปุตตะไพ่ขึ้นเป็นไพ่ สามไม้ ตำแหน่งที่หกนะครับตำแหน่งอริไพ่ขึ้นเป็นไพ่อัศวินถือดาบ ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับตำแหน่งปัตตนิไพ่ขึ้นเป็นไพ่ สองเหรียญ ตำแหน่งที่แปดนะครับตำแหน่งมรณะไพ่ขึ้นเป็นไพ่ สี่ถ้วย ตำแหน่งที่เก้าตำแหน่งสุภะไพ่ขึ้นเป็นไพ่ The Lover ตำแหน่งที่สิบนะครับตำแหน่งกรรมะไพ่ขึ้นเป็นไพ่สามดาบ ตำแหน่งที่สิบเอ็ดนะครับตำแหน่งลาภะไพ่ขึ้นเป็นไพ่ แปดดาบ ตำแหน่งสุดท้ายนะครับตำแหน่งที่สิบสองตำแหน่งวินาศไพ่ขึ้นเป็นไพ่ราชาถือไม้ เริ่มต้นที่โดดเด่นอันดับที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ การเงินนะครับเออชาวราศีสิงห์เนี่ยโดดเด่นนะในเรื่องของการเงินนะไปคือเป็นเด็กถือถ้วยนะครับมีเงินมา จับจ่ายใช้สอยนะเป็นในทิศทางที่ดีนะแล้วรวมไปถึงพลังงานของไพ่ที่ขึ้นมาเป็นเจ็ดเหรียญการรอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่คุณได้ลงทุนเอาไว้มันมีความงอกเงยออกมานะมันเป็นสิ่งที่คุณรอคอยแล้วสิ่งต่างๆมันพอมีเงินเข้ามาเนี่ยเออมันมีสิ่งที่มันมาครอบครัวคือการใช้เงินด้วยไปขึ้นคู่กับ The Devil ก็ระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยต่างๆตามใจตัวเองจนเกินไปก็ต้องระวังเหมือนกันนะเออไพ่ขึ้นพลังงานของการที่ใช้จ่ายตามอารมณ์นะครับหากคุณมีความยับยั้งชั่งใจนะครับก็ทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสเก็บเงินเก็บทองเออเป็นอภิมหาเศรษฐีได้นะเออมันมันอยู่มันอยู่ที่ว่าตัวคุณนะก็ต้องเอ่อขยันเก็บนะขยันหานะครับแล้วก็มันเป็นเหมือนช่วงจังหวะชีวิตที่คุณได้เอ่อเก็บเงินเก็บทองนะเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่คุณเนี่ยเอ่อมีการเอ่อดูในเรื่องรายรับรายจ่ายต่างๆให้มากยิ่งขึ้นนะมีช่องทางมีลู่ทางต่างๆมีการลงทุนต่างๆเนี่ยมันจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นดังนั้น ชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนะครับ มีโอกาสเงินไม่ขาดมืออยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออเงินที่ลงทุนเงินที่เข้ามามีพลังงานของการเงินที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ โดดเด่นอันดับที่สองนะครับนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพนะครับโอ้ชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นผู้ที่แข็งแกร่งนะเออเป็นราชสีห์ที่แข็งแกร่งในเดือนนี้นะเออในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการที่คุณต้องดูแลร่างกายตัวเองต่อไปนะด้วยตำแหน่งตัวตนคุณเป็นเดอะซันนะครับมีพลังชีวิตที่ดีนะมีจิตใจมีพลังในการเอ่อทำงานทำนู่นทำนี่ทำนั่นมีไฟในการ ใช้ความคิดเออมีไฟในการทำทุกสรรพสิ่งนะครับแรงกายแรงใจพร้อมนะพร้อมแต่ถามว่าพอแรงใจมันมีมันมีหมดไหมก็มีนะก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าดีแล้วเราแบบโอ้ไม่ต้องคิดชีวิตไม่ต้องลงไม่ต้องนอนกันแล้วมันก็ไม่ได้เนาะเออเราก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นนะเออนะชาวราศีสิงห์นะในเดือนมกราคมนะครับเออมีเกณฑ์ร่างกายแข็งแรงนะอยู่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออคือพลังงานร่างกายของตัวคุณดีมากๆจริงๆนะครับแต่ก็ก็ไม่อยากให้ไปแบบ หักโหมร่างกายนะอย่าบอกว่าดีปุ๊บโอ้โหไม่สนใจไม่คิดชีวิตไม่สงสารร่างกายไม่สงสารจิตใจก็ไม่ได้ก็ต้องดูแลร่างกายให้เป็นมีความเหมาะสมด้วยเช่นกันนะครับ โดดเด่นอันดับที่สามนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของความรักนะครับ ความรักนะในตำแหน่งของปัตตนิเนี่ยไปขึ้นเป็นสองถ้วยนะครับประคับประคองความรักนะครับนะยิ่งเป็นคนโสดนี่คนโสดอย่างไรไพ่ขึ้นสามไม้ตำแหน่งปุตตะรักที่เข้ามามีเป็นสามไม้มีการขยับเขยื้อนนะมองสอกสายส่องส่องสายสายตานะเออเจอหาหาความรักให้เจอนะมีโอกาสนะครับในเรื่องความรักเข้ามาไพ่ขึ้นเป็นทั้ง The Devil ไพ่ขึ้นทั้ง The Lover โอ้โหพลังงานที่มาพร้อมมาเต็ม The Sun มีไฟนะมีเสน่ห์นะไพ่ขึ้นเด็กถือถ้วยมีความจินตนาการความรักมีความรักที่ดึงดูดเข้าหาตัวคุณก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันในเรื่องของความรักดังนั้นชาวราศีสิงห์นะครับ ในเดือนมกราคมคนโสดมีเกณฑ์ พบรักอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออคุณมีเสน่ห์นะได้พบเจอได้พบรักที่ดีได้ได้มีโอกาสเข้ามาแต่ก็ต้องแบบนี้ว่าพอมีเข้ามาเยอะมันก็เป็นเหมือนทุกขลาภเหมือนกันอันนี้ต้องระวังกันเพราะมันต้อง คัดกรองความรักให้ดีเออต้องระวังเรื่องการคัดกรองความรักให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับคนมีคู่เป็นอย่างไรนะครับไปขึ้นสองถ้วยการพูดกันคุยกันเงินยังมีอยู่บ้างแต่ว่ามันเป็นเหมือนลิ้นกับฟันนะนะ พบกันพบกันมันก็เป็นเรื่องใหญ่นะเหมือนมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆนะเออปากเสียงเล็กๆน้อยๆไม่ได้ไม่ได้แย่แต่มันเหมือนทะเลาะกันเพราะรักอ่ะเออบางทีทะเลาะเรื่องการกินข้าวแบบเนี้ยเออทะเลาะกันเรื่องเรื่องไม่เป็นเรื่องซะเยอะอ่ะเราต้องระวังเหมือนกันบางอย่างก็ต้องมีสเปซมีช่องว่างให้กันบ้างนะครับหรือทำอะไรผิดก็ขอโทษกันบ้างอย่าเอาแต่ตัวเองอย่างเดียวไพ่ขึ้นตำแหน่งตัวคุณเป็นเดอะซันความเป็นใหญ่นะบางทีคุณคิดว่าคุณถูกเสมอมันก็ไม่ใช่มันก็ต้องเออต่างฝ่ายต่างพูดกันด้วยเหตุและผลดีที่สุดดังนั้นชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนะครับมีเกณฑ์ รักหวานชื่นนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงแม้ว่าความรักยังมีความหวานชื่นอยู่บ้างนะจะมีเอ่อกัดกันอยู่บ้างแต่ก็ยังรักกันดีนะครับอันดับที่สี่นะครับนั่นก็คือในเรื่องของการงานนะครับการงานในตำแหน่งของกัมมะไพ่ขึ้นเป็นสามดาบนี่นะไพ่ขึ้นสามดาบบ่งบอกในเรื่องของความอึดอัดอึดอัดงานอึดอัดนู่นอึดอัดนี่นะคิดไม่ออก คิดนู่นคิดนี่คิดเยอะเกินด้วยนะสำหรับคนที่ กำลังหางานในช่วงนี้มันเป็นช่วงของการที่คุณต้องตกผลึก นะสร้างพลังงานจิตใจตัวคุณให้ดีนะครับอะไรก็ตามที่มันผ่านพ้นมาแล้วนะมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้อง สร้างพลังงานจิตใจของตัวคุณอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมากนะครับ สิ่งที่คุณทำได้มันมีนะสิ่งที่คุณตั้งใจมันทำได้นะครับหรือเป็นแค่ว่าคุณต้องมั่นใจในการกระทำนะครับดังนั้นในเรื่องของคนที่กำลังหางานในช่วงนี้ก็ต้องแข่งกันแข่งมากยิ่งขึ้นศึกษาให้มากยิ่งขึ้นอะไรที่ชอบก็ดูแล้วก็ทำศึกษาเพื่อหาโอกาสให้กับตัวเองส่วนคนที่มีงานนะไม่ว่าคนที่ทำงานประจำเนี่ยโอ้ในช่วงนี้มันเป็นช่วงการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เยอะๆมันเหมือนถูกมองข้ามถูกมองข้ามจากผู้หลักผู้ใหญ่ถูกปิดตาถูกแย่งโอกาสต่างๆคุณต้องมีไฟในตัวเองนะเป็นแสงสว่างให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นมากยิ่งขึ้นนะครับโอกาสดีเนี่ยมันคือที่คุณต้อง หาแสงในตัวเองหน่อยในเดือนนี้นะก็ไม่ต้องไปมองว่าใครทำอะไรเอาหน้าเราทำเพื่องานเพื่อความรับผิดชอบของเราเราทำเพื่อความสำเร็จของเราไม่ต้องไปสนใจใครนะครับคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวนะครับมันเป็นจุดที่ต้องบริหารจัดการเรื่องคนนะคนเยอะเรื่องแยะปัญหาเรื่องลูกน้องปัญหาเรื่องต่างๆมันมีรอบด้านแต่ก็จัดการไปได้นะอย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมากทุกอย่างมันต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกับการที่คุณต้องเรียนรู้จากประสบการณ์เก่าๆรอคอยสิ่งที่คุณลงทุนเอาไว้ธุรกิจที่ทำอะไรที่ทำมันค่อยๆจะส่งผลที่ดีในอนาคตมากกว่าดังนั้นคุณทำณตอนนี้มันเป็นการสะสมความสำเร็จในปัจจุบันมากกว่านะครับ มาดูเรื่องของคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับวิธีการเสริมดวงให้แก้ร้ายกลายเป็นดีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าอย่างไรบ้างในเรื่องของการงาน ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ วัดมังกรนะครับวัดมังกรหรือวัดเร่งในยี่นะครับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยปกปักรักษานะเมื่อคุณไปไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาไม่ว่าจะไปที่วัดมังกรหรือวัดเร่งในยี่นะครับคุณก็สามารถจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือโอกาสดีๆในเรื่องของการงานโอกาสดีไปสมัครงานก็จะได้งานนะครับทำธุรกิจก็จะมีความปังมากยิ่งขึ้นเมื่อคุณมีการขอพรกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับอ่ะดูสิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระอัธนเรศวร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เสแสร้ง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ความเครียดนะครับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่งบอกในเรื่องของการปรับตัวนะครับการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะครับในการปรับตัวให้เข้ากับยุคทุกสมัยนะครับอะไรก็ตามที่คุณทำก็ต้องมีความตั้งใจอย่าไปเครียดจนเกินไปเรื่องงานมันสามารถจะแก้ไขไปได้ก็ต้องมีการปรับเนี่ยมาปรับ เข้าหาคนเข้าหาใครเข้าทำงานธุรกิจคุยกับคนนะหรือการที่คุณไปสมัครงานก็แต่งตัวให้มันเข้ากับกาลเทศะที่ต่างๆแต่งตัวให้เหมาะสมนะครับเตรียมตัวให้ดีนะการจัดงานทุกอย่างมันจะเกิดความสำเร็จและรวมไปถึงการไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะหนุนนำให้คุณเกิดความสำเร็จนั่นเองนะครับ อันดับที่ห้านะครับนั่นก็คือในเรื่องของโชคลาภนะครับไพ่ขึ้นเป็นแปดดาบนะไพ่ขึ้นเป็นมืดแปดด้านเรื่องโชคเรื่องเอ่อหวยตัวเลขในเดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่มีความโดดเด่นแต่สิ่งที่คุณควรกระทำนะครับนั่นคือในเรื่องของการที่สร้างพลังงานบุญนะครับทานศีลภาวนามีให้พร้อมมีให้ครบนะครับรวมไปถึงการไปไหว้นะครับ ที่วัดมังกรนะเออวัดมังกรหรือวัดเร่งในยี่นะครับเพื่อจะเสริมพลังอำนาจเพื่อจะเสริมความสำเร็จเพื่อจะเสริมโชคให้บังเกิดขึ้นกับตัวคุณไม่ว่าจะเป็นโชคลาภไม่ว่าจะเป็นโชคในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในเรื่องของคำแนะนำนะครับให้กับร้ายกลายเป็นดีนะครับท่านจะบอกว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ รักษา ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ละเลย ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ดึงดูดนะครับไพ่ขึ้นชัดเจนในเรื่องของการมูในเรื่องของการเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าคุณจะไปไหว้ที่วัดมังกรวัดไร่ยี่นะครับ นะมันเป็นสิ่งที่คุณอย่าละเลยในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณมีครูบาอาจารย์ที่นับถือก็ควรที่จะไปหาควรที่จะไปไหว้นะครับให้ว่าคุณละเลยต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์นะมันจะสิ่งเป็นสิ่งที่หนุนนำให้คุณมีโชคมีแสงสว่างมีพลังงานมีอำนาจมีความสำเร็จที่บังเกิดขึ้นดึงดูดทรัพย์ดึงดูดโชคลาภเข้าหาตัวคุณได้ด้วยเช่นกันก็อยู่ที่ว่าคุณจะเชื่อสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าด้วยเช่นกันนะครับแต่ตอนนี้ดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ